ต้องซื้อเนาะ
ไม่จำเป็นต้องซื้อ
อืมแล้วผสมพันธุ์ยังไงบ้างวัวพวกนี้
โอ้ให้สมของมันเองตามทุ่งนา
อ๋อไม่เคยผสมเทียมบ่
เคยเคยแต่ก่อน
อ่า
สมสมไปมันไม่ติดก็เลยเลิก
ทุ อ๋อ
หยุด
หยุดแล้วนะ
อืม
ธรรมชาติเลยทีนี้
ธรรมชาติ
แล้วแต่จะได้เลยนะ
อืม
อ๋อ
ก็ได้ทุกปีนี่
ก็
ไม่ได้
เพราะ
ไม่ผสมพันธุ์เอง
<laughs> อ่าไม่เสียหายนะคุณตานะ
อืม ไม่ไม่ไม่ต้องเปลืองกระตัง
อ่า ครับผม
อืม
ไม่ต้องเอาแดงๆแล้ว
แดงดำ <laughs> หมดเลย
ขอให้เป็นวัวนะ
ไม่เป็นบัว
เลี้ยงได้หมดเนาะ
อืม
ครับผม
ส่วนมากมันมาตามแม่มันนะ
อืม
เสลนใจเองว่าเวโตไอ
ขี้ดินนะ
ที่ดินฟางอ่ะอืมอืม
อ๋อ ครับผม แสดงว่ามีเป้าหมาย
อืม
ใช้สแลนแบบนี้ก็คือเวลาดินที่เกาะกับหญ้ากับฟางนะ
เออ เออ
มันจะตกลงไปข้างล่างอ๋อ
เออ อืม
แต่ว่าเมื่อก่อนชาวบ้านเราไม่ได้ทำแบบนี้นะ ชาวบ้านเราก็ตีทึบเลยนะ
เออ ตีทึบ
แล้วไปคิดนานไหมถึงได้ทำแบบนี้
อยู่ก็นานเลยสองปีสามปี
ไปดูที่ไหนมา
ก็คิดทำเอง
เฮ้ย อ้าวดูด้านล่างนะคุณตานะ
นี่นี่ฝุ่นฝุ่นมันอ่ะฝุ่นนี่เห็นมัน
อันนี้ใช่ไหม อ๋ อ ฝุ่นแบบนี้วัวไม่กินใช่ไหม
ไม่กินแล้ว
อืมเนี่ยผู้ชมครับ
ต้องโกยโกยเอาออก
อืม
ใส่
โอ้แสดงว่าเห็นผลกับตาเลยเนาะ
ปลายา อืม
สวัสดีครับคุณตา
ไปดูครับ
คุณตาชื่ออะไรครับ
ดูตัวยะ
ตายะ
ยะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบสี่แล้ว
เจ็ดสิบสี่แล้วนะ
อืม
ยังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ปกติเลยนะ
น่
<laughs> แต่ไม่แข็งแรงจริงเลย
หน่อย
เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้ ประมาณสามสิบปีนะมั้ง
สามสิบปีแล้วนะ
อืม
ทำไมถึงเลือกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับคุณตา
โอ้ก็ไม่มีอะไรก็เลี้ยงเรื่อยๆ
อืม
อืม
โอ้โหผู้ชมครับทำไมคอกวัวแห้งจังเลยคุณตา
แห้ง
อันนี้มันฤดูฝนนะ
ครับ
โอ้ทำไมมันแห้งจังเลยล่ะ
แห้งว่ามันได้
วัวมันน้อย
เออว่ามัน
อ๋อ
ว่ามันน้อย
ตอนนี้เหลือกี่ตัว
ห้าตัวเอง
ห้าตัว
อืม
โอ้โหผู้ชมครับมันแห้งเหมือนฤดู
แห้งเลย
อ่าเนี่ยผู้ชมครับขี้วัวเป็นฝุ่นเลยนะ
อืมนู่น
แสดง
นู่นเปียกเปียกใจนอนได้
เปียกแค่ตรงที่มันกิน
ครับ
พอมันกินเสร็จแล้วมันจะมานอนตรงไหนทีนี้
มานอนตรงนี้
อ๋อ โอ้ผมว่าถ้าเกิดว่าคอกวัวใหญ่แล้ววัวน้อยเนี่ยดีเลยนะคุณตานะ
อืม
แล้วได้เอาขี้ไปใส่อะไรบ้างไหมนี่
อืมใส่ที่นาเลย
ที่นานะ
นี่
คุณตาได้ซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยงกับเขาบ้างไหม
ไม่เคยซื้อเลย วัว คอกอยู่ที่บ้านนี่แหละ
วัวตั้งแต่เริ่มต้นเลย
กำเนิดเออ
อ๋อ เริ่มต้นนี่เลี้ยงสายพันธุ์อะไร
กำเนิด บ้านนี่เอง
โกโกนอลนะ
เออ
ไอ้วัวพื้นบ้านนะ
พื้นบ้านนั่นแหละ
ข้อดีของวัวพื้นบ้านมีข้อดีอะไรบ้าง
ก็ ไม่เคยอุ๋ย ไม่มีอะไร
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
กินง่าย
กินง่าย
ป่วยง่ายไหม
ป่วยก็ ไม่ค่อยป่วย
ไม่ค่อยป่วยนะ
นี่
โอ้อันนี้ทำไมมันท้องวะนี่
ไม่รู้เลย
<laughs> ทำไมท้องมันใหญ่อย่างไรคุณตา
เออเพิ่ง
โอ้อ้วนมากเลยนะ
สองปีแล้ว
อ่า อ้วนมากเลยนะคุณตานะ
อ้วน
ให้กินอะไรบ้างนี่
กินแต่ยาเนี่ยเกี่ยวหนูไปเกี่ยวยาที่พ่อเห็นน่ะ
<laughs> ใช้มือหรือใช้เครื่อง
<laughs> เรื่อง
ยังไหวเหรอ
โอ้โห ก็ไหวหนอ ถ้ากินเหล้าไม่ค่อยไหว
โอ้ถ้ากินแล้วไม่ค่อยไหว
<laughs>
แต่ถ้าไม่กินนี่ไหวแข็งแรงเลยนะ
ไหวแข็งแรงอยู่
อ๋อแต่สภาพวัวนี่อ้วนทุกตัวเลยนะคุณตานะ
อืม
ให้กินอะไรบ้างนะ
ก็กินแต่นี่ไง
หญ้า
ยาหนึ่งยาบดด้วย
เนเปียบด
อืม
แล้วก็ฟาง
ฟาง
เคยมีโอกาสได้ซื้อหัวอาหารซื้อรำให้กินไหม
ก็ เคยซื้อมั่ง
นานๆทีใช่ไหม
นานๆที
อืม
เวลามันคลอดซื้อไอ้ บำรุงนม
อ๋อเวลามันคลอดลูกใช่ไหม
อืม
ให้กินบำรุงนมนะ
หน่อย
ครับผมแต่ผมดูแล้ววัวของคุณตาก็ถือว่าอ้วนทุกตัวเลยนะคุณตานะ
อ้วน
ใช้ได้เลยนะ
ใช่ได้
ช่วงนี้วัวราคา
ว่ามันน้อย
อ่าช่วงนี้วัวราคาถูกหรือราคาแพง
ทุก ทุก
ถูกมากไหม
ทุกทุกมากเลย
มีนายฮ้อยมาตีราคาให้บ้างไหมนี่
อืม
ถ้าขนาดนี้เท่าไหร่เนี่ย
ยัง เออก็ให้ สองสามพันละมั่ง <laughs> จริงเลย
เอาจริงๆ ตัวขนาดนี้เนี่ย
นี่
สองสามพัน
อืม
โอ้ทำไมมันถูกจังเลยคุณตา
ผมก็ทู่
โอ้แล้วมันจะขายได้อะไร
<laughs> เออใครได้โอ้ยเคยจะจูเลี้ยงดิ
กัดฟันเลี้ยงใช่ไหม
ครับ
ถ้าขายขาดทุนแน่นอน
เฮ้ย ถ้าวัวซื้อเขาก็ขาดทุนอะไร
เอ้ยคำพูดนี่ดีนะ
อืม
ถ้าวัวซื้อเขาก็ขาดทุนแต่ถ้าวัวเราเลี้ยงน่ะ
ใช่ ก็ ก็เลี้ยงก็
พอได้
พอได้อยู่
ไม่ขาดทุนเนาะ
ไม่ขาดทุน
อ๋อครับผม
<laughs> นี่
โอ้
เท่ากันเลยนี่
อืมผู้ชมครับวัวของคุณตานี่อ้วนจริงๆเลยนะ
คนละตัว
อันนี้คือให้กินอิ่มใช่ไหม
กินอิ่มนี่กินอิ่ม
ถ้าไม่อิ่มมันจะเป็นยังไงวัว
มันไม่อิ่มมันก็ร้องฮะ
อืม
ร้อง จนว่าเอายามาใส่ให้อีก <laughs> มันหยุดร้อง
อ๋อ ร้องจนเอาหญ้ามาใส่ให้
หน่อย
มันถึงหยุดร้องนะ
หน่อย
แสดงว่าถ้าเกิดวัวร้องนี่คือกินไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม
อืม ปกติตัวผู้นี่จะไม่เหลือในคอกนะคุณตานะ
ไม่เหลือ <laughs> อ๋อก็
ทำไมตัวนี้ถึงได้อยู่ในคอก เขาซื้อถูกบ่
ก็ยังไม่ขาย
อ๋อ
อืม
คิดว่าเท่าไหร่ตัวผู้ตัวนี้
ไม่รู้เขา
ถึงไหมห้าพัน
แต่ก่อนนั่นก็เป็นหมื่นนั่น
อ๋อ
แต่ก่อนได้หมื่นหนึ่ง
ครับผมอืม ทุกวันเนี่ย
เคยเคยขายได้สองหมื่นกว่า
คุณตานะ
อืม
ยิ้มแก้มปรีเลยสิ
น้อย <laughs> ตัวหนึ่ง
<laughs> ไม่อยากพูดเลย
แต่มันใหญ่กว่านี้
อ๋อ
อืม
ครับผม
ประมาณนี้ประมาณหนึ่งเจ็ดแปดพันเก้าพัน
อืมครับผม
ก่อน
โอ้ผู้ชมครับวัวของคุณตานี่อ้วนทุกตัวจริงๆเนาะ
อ้วน อ้วน
แอบมีถุงหัวอาหารไว้หรือเปล่านี่
มี
โอ้ใช้ได้เลยนะคุณตานะ
อืม
ทำไมรางอาหารต้องใช้สแลนคุณตา
ก็ ดะเสลนใจเองว่าโต๊ะไอ
ขี้ดินนะ
ที่ดินฟางอ่ะอืมอืม
อ๋อ ครับผม แสดงว่ามีเป้าหมาย
อืม
ใช้สแลนแบบนี้ก็คือเวลาดินที่เกาะกับหญ้ากับฟางนะ
เออ เออ
มันจะตกลงไปข้างล่างอ๋อ
เออ อืม
แต่ว่าเมื่อก่อนชาวบ้านเราไม่ได้ทำแบบนี้นะ ชาวบ้านเราก็ตีทึบเลยนะ
เออ ตีทึบ
แล้วไปคิดนานไหมถึงได้ทำแบบนี้
อยู่ก็นานเลยสองปีสามปี
ไปดูที่ไหนมา
ก็คิดทำเอง
ไอ้เหี้ย อ้าวดูด้านล่างนะคุณตานะ
<laughs> นี่
อันนี้ใช่ไหม
นี่ฝุ่นฝุ่นมันอ่ะฝุ่นนี่เห็นมัน
อ๋ อ ฝุ่นแบบนี้วัวไม่กินใช่ไหม
ไม่กินหรอก
อืมเนี่ยผู้ชมครับ
ต้องโกยโกย เอาออก
อืม
ใส่
โอ้แสดงว่าเห็นผลกับตาเลยเนาะ
ปลายา อืม
ตอนที่คุณตาเลี้ยงวัวแรกๆนี่ เคยมีโอกาส เอาไปขายที่ตลาดนัดเองบ้างไหม
ไม่เคย
ตั้งแต่เลี้ยงนะ
ขายแต่พอคาอือ
อ๋อ พ่อค้าก็เวลามาซื้อติเยอะไหม
อืม ก็ไม่ ไม่ติด
เขาว่ายังไงบ้างเวลาเขามาตั้งราคา
เพราะว่า เขาตีราคา ว่าแต่ก่อนมัน แพงเนาะ
อืม
สองหมื่นสองหมื่นสอง
อืม
อืม เขาก็ เงียบเขาก็จับไปเลย
อ๋อสวนเนเปียของคุณตานะ
อืม
เฮ้ย ฟางกี่ร้อยก้อนครับคุณตา
โอ้ เจ็ดร้อยปากรมั้งนี่
เหลือแค่นี้นะ
เลือกแค่นี้
พอไหมนี่
ไม่พอ
ไม่พอทำยังไงทีนี้
<laughs> นุ่งควายตั้งเยอะแยะหนู
อ๋อมีควายด้วย
อืม
คุณตามีควายกี่ตัว
ตีตุ่มเปรี้ยตะบัน
โอ้อันนี้คือหน่อยหนานะ
อืม
ไหนดูหน่อยคุณตา มันเสียยัง
เสียแล้วมั้ง
อืม
เสียฮะ
หากินยากนะทอนนี้น้อยหนาคุณตา
เออ แต่ไม่กินแล้ว
ทำไม
น่าติ
คุณตาหาอะไร
หาดูเพลมันอีก
หาดูผลมันอีก อ๋อคุณตาครับ
ครับ
ทำไมถึงได้ปลูกหญ้าเนเปียครับ
ปลูกให้วัวนั่นแหละ
เคยอยากจะปลูกหญ้าอย่างอื่นไหม
ไม่เคยไม่มีที่ปลูกมาปลูกอันนี้แล้วก็
อ๋อ
ปลูกแต่นี่แหละ
แสดงว่าเนเปียเนี่ยถ้าพื้นที่น้อยๆดีเลยใช่ไหม
เออ
มันได้เยอะใช่ไหมครับคุณตา
เออก็บดไปก็ได้ เยอะ
อืมแต่ถ้าเป็นหญ้าอย่างอื่นก็
ยาอื่นก็ไปหาตัดที่อื่น
อ๋อ ครับผมตาครับเวลาวัวไม่สบายสังเกตอาการยังไงบ้าง
ก็ผมไม่เคยรู้มัน ตัวมันร้อน
อ๋อ
อืม มันไม่กินหญ้า
ครับผม
อืม
อันนี้คืออาการวัวไม่สบายนะ
อืม
ครับผม มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม
ฮะ
มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม
ก็เหนื่อยจอก็ธรรมดานั่นแหละเวลา ให้มันเสร็จก็พักก็ หายเหนื่อย
หายเหนื่อยไอ้ยา
เออ
พูดคือเนาะ <laughs> อ๋อ
เออ ใช่เลยอืม
ครับผม
อืม
ออกไปตัดหญ้าตั้งแต่กี่โมงนี่
โอ้ย ไปแต่ หกโมงนู่นไปที่นานู่นแหละ
อืมแล้วกลับกี่โมง
อืม ถ้า นาเยอะๆก็ประมาณเที่ยง
อ๋อครึ่งวันเลยนะเกี่ยวหญ้านะ
ครึ่งวันครึ่งวัน
ครับผม
เอามาเต็มรถเลย
โอ้ มีควายด้วย
วาย
มีวัวด้วยอ๋อ
อืม
แล้วขี้วัวเอาไปใส่ที่นาบ้างไหมนี่
ไปใส่ แล้วไปใส่แต่ตอนที่มันแรงน่ะนะ
อืมครับผม
อืม อืม
ผมว่าวัวของคุณตาสุขภาพดีเนาะไม่มีขี้ติดตัวเลยเนาะ
ไม่
อือ
ไม่ มันแห้งเหรอ
อืมผิวพรรณสะอาดมากเลย
อืม
เมื่อก่อนกี่ตัว
เมื่อก่อนร่วมกันกับน้องน้องก็เอาไปบ้านเขาแล้ว
อ่า
อืม
เยอะเลยใช่ไหม
เยอะ
ตอนที่วัวเยอะๆ
สิบกว่าตัว
ไม่ตอนที่วัวเยอะๆคอกวัวเละไหม
ก็ เละแหละ
แล้วมีผลเสียอะไรบ้างคอกวัวเละๆนี่
ไม่มีอะไร
มันได้นอนไหม
นอนนอนก็ มันไม่เละ เละ แบบแห้งๆนะ
อ๋อพอ
ชื้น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 ๆยังทาง
อ่าชื้นชื้นเหนียวเหนียวๆนะ
เออทาง
พอนอนได้นะ
พอนอนได้แบบแบบทางโน้น
ครับผม ตาตาเคยอยากจะซื้อวัวแพงๆมาเลี้ยงบ้างไหม
ว่าจะ อยากจะซื้อแต่ ขี้เกียจ
ทำไม
ขี้เกียจมีวัวตัวเองแล้วก็ขี้เกียจ
อ๋อ
อืม
คือเมื่อก่อนนี่อยากจะซื้อเหมือนกัน
อืม
อยากจะซื้อไอ้ตัวแดงๆใช่ไหม
อืม
โชคดีไหมที่ไม่ได้ซื้อ
อี ก็ มันมัน คิดจะต้องติงจีเมียหน่อยก็
อ๋อ
อืมมีแล้ว
ครับ
อืม
คือเรามีวัวเราอยู่อยู่แล้วเนาะ
อืม อืม
ไม่จำเป็นต้องซื้อเนาะ
ไม่จำเป็นต้องซื้อ
อืมแล้วผสมพันธุ์ยังไงบ้างวัวพวกนี้
โอ้ให้สม ของมันเอง ตามทุ่งนา
อ๋อไม่เคยผสมเทียมบ่
เคย เคยแต่ก่อน
อ่า
สมสมไปมันไม่ติดก็เลยเลิก
ตุ อ๋อ
หยุด
หยุดแล้วนะ
อืม
ธรรมชาติเลยทีนี้
ธรรมชาติ
แล้วแต่จะได้เลยนะ
อืม
อ๋อ
ก็ได้ทุกปีนี่
ก็
ไม่ได้ไม่ผสมพันธุ์เอง
เพราะ <laughs> อ่า ไม่เสียหายนะคุณตานะ
อืม ไม่ไม่ไม่ต้องเปลืองกระตัง
อืม ครับผม
อืม
ไม่ต้องเอาแดงๆแล้ว
แดงดำ หมดเลย
ขอให้เป็นวัวนะ
ไม่เป็นบัว
เลี้ยงได้หมดเนาะ
อืม
ครับผม
ส่วนมากมัน มาตามแม่มันนะ
อืม